กลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงเพื่อการอนุรักษ์และส่งเสริมอาชีพ แบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เรียกสั้นๆก็คือชันโรงบูโดยี่งอครับผลิตภัณฑ์มาก็เป็นน้ำผึ้งชันโรงสด น้ำผึ้งชันโรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านกระบวนการพัชเจอไรซ์แล้ว แล้วก็บรรจุขวดเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์สบู่เพิ่มนวัตกรรมเข้าไป เพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นสบู่ผสมน้ำผึ้งชันโรงและสารสกัดจากใบสาบเสือครับหวานไร้พิษเป็นมิตรต่อสุขภาพครับเราสร้างจุดเด่นผลิตภัณฑ์ของเราที่แค่กับเทือกเขาบูโด รสชาติระบบนิเวศแต่ละพื้นที่ความแตกต่างของรสชาติและก็สรรพคุณมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ที่ของเรานั้นก็เป็นจุดเด่นลักษณะคือเป็นป่าผสมผสานมีทั้งพืชสวน มีพืชไร่และก็มีพืชที่ขึ้นตามธรรมชาติ ผู้บริโภคนะครับหรือเกษตรกรที่สนใจจะมาเยี่ยมกลุ่มของเรานะสามารถ search เข้าไปใน Google Map นะครับ search คำว่าสวนดินยี่งอนะครับก็จะมาตามแอปได้เลยครับ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook Line ไอ ดี เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย